กราบสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดียามแลงๆ ครับ หลังจากหวยออกแล้ว มีผู้ใดโชคดีบ่น้อ มื้อนี้มาเบิ่งแพะครับ แพะกินอาหาร อาหารหลักของเขาคือ ผักกระถิน เจ้าพี่ใหญ่ เจ้าของเพิ่นสิขายอยู่เด้อครับ แพะ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อครับ อย่าแย่งกันเด้อสู อากาศบ้านเฮาครับ ยามแลงๆ ลมวีๆ คือฝนสิตก ใครอยากได้แพะไปเลี้ยงก็ติดต่อมาเด้อครับ เจ้าของเพิ่นสิขายอยู่ครับ ตัวหนึ่งบ่แพงนะครับ ตัวละ 1,000 กว่าบาทก็มี 2,000 กว่าก็มี แล้วแต่ตัวใหญ่ตัวน้อย นี่แหละครับ เป็นอาหารหลักของมันครับ ผักกระถิน ของโปรดแพะเลยแหละครับนี่ เบิ่งมันกินติล่ะครับ เปลือกนี่ก็ยังบ่ยังเลยครับนี่ กินฮอดเปลือก ผู้ใดสนใจอยากจะซื้อไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเลี้ยงก็ติดต่อมาเด้อครับ ขายบ่แพงหรอกครับ ตัวละ 1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าก็มีครับ ติดต่อเข้ามาทางใต้คอมเมนต์เลยครับ ผู้ใดสนใจ ซื้อไปอยู่เป็นหมู่กับทองพูน ตัวผู้ พ่อพันธุ์ ตัวคุมฝูง ดื้อกว่าหมู่ พู้นครับ เจ้าของแพเพิ่น เจ้าของแพเพิ่นต้อนงัวมาแล้ว ผู้ใดสนอกสนใจก็ติดต่อมาเด้อครับ แพเพิ่นสิขายอยู่ราคาบ่แพง ตัวละพันกว่า 2,000 คลิปนี้พอส่ำนี้นะครับ กราบขอ